ถามว่า พระประชาบดีโคตมี ถวายผ้าสาฎกพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ตรัสว่าให้ถวายแก่พระสงฆ์ มีผลเลิศ สังฆรัตนะมิประเสริฐกว่าพุทธรัตนะหรือ ราชา สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าพระนาคเสนผู้มีปรีชาญาณ สมเด็จพระศาสดาจารย์มีพระพุทธฎีกาตรัสแก่พระมหาประชาบดีโคตมี เมื่อนำคู่ผ้าสาฎกมาถวายแก่พระองค์ว่า ให้ถวายแก่พระสงฆ์เถิดจะได้ผลอันเลิศ ชื่อว่าได้บูชาแก่พระตถาคต และได้บูชาแก่สังฆรัตนะทั้งสองประการ นี่แหละ คำสมเด็จพระศาสดาจารย์ตรัสไว้ ถ้าจริงอย่างนั้นแล้ว พระสังฆรัตนะ จะมิมีผลเลิศมีผลหนักเป็นครูเป็นอาจารย์และเป็นทักขิไณยบุคคลยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าหรือประการใดและคู่ผ้าสาฎกนิสัยพระมหาประชาบดีโคตมีผู้เป็นเจ้าแม่นาได้เพาะฝ้ายและสะสางดีดประชีกรอทอเป็นผ้าสาฎกด้วยพระหัตถ์เองแล้ว และนำมาถวายแก่พระองค์ ถ้าหากว่าพระองค์ประเสริฐเลิศดีกว่าสังฆรัตนะแล้วจะมิทรงอนุญาตให้พระมหาประชาบดีถวายแก่พระองค์หรือนี่พระองค์คงจะทรงเห็นว่า สังฆรัตนะประเสริฐกว่าพระองค์จึงได้ตรัสแก่พระมหาประชาบดีให้ถวายแก่สงฆ์ พระผู้เป็นเจ้าจงวิสัชนาให้แจ้งก่อน พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่ามหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร ซึ่งสมเด็จพระศาสดาจารย์มีพระพุทธฎีกาแก่พระมหาประชาบดี ให้ถวายคู่ผ้าสาฎกแก่สงฆ์นั้น ใช่พระองค์จะทรงเห็นว่าถวายแก่สงฆ์จะมีผลดีกว่าถวายพระองค์หาไม่ได้ ซึ่งมีพระพุทธฎีกาตรัสให้ถวายแก่สงฆ์นั้นไซ ด้วยทรงพิจารณาเห็นประโยชน์ในอนาคตการว่า ถ้าพระตถาคตเสด็จนิพพานล่วงลับไปแล้ว มหาชนทั้งปวงที่เกิดมาสุดท้ายภายหลัง จะได้เคารพนบนอบแก่พระสงฆ์ พระพุทธองค์ประสงค์จะยกย่องคุณแห่งพระสงฆ์ให้ปรากฏต่อไป จึงได้ตรัสให้พระมหาประชาบดี ถวายคู่ผ้าสาฎกแก่สงฆ์ด้วยประการฉนี้ ยะถามหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร อาตมาจะอุปมาให้ฟัง เปรียบประดุจดังบิดายังมีชีวิตอยู่ บุตรคนใดที่มีคุณวิเศษสมควรจะยกย่อง ก็ยกย่องไว้ในที่ประชุมชนเป็นต้นว่า ในสำนักแห่งพระราชามหากษัตริย์ณท่ามกลางหมู่อำมาตย์ราชภัฏนายประตูและหมู่โยธา ด้วยประสงค์ว่าต่อไปภายหน้า คนทั้งหลายจะได้เคารพยำเกรงบุตรของตน ข้อนี้มีอุปมาฉันใด ก็เหมือนสมเด็จพระผู้ทรงพระภาค ทรงพิจารณาเห็นประโยชน์อนาคตการ จึงได้ทรงประกาศยกย่องคุณแห่งพระสงฆ์ไว้ให้ปรากฏ เพื่อ Matchima ชนตาชนในภายหลัง จะได้กระทำสักการะบูชา ใช่ว่า พระสังฆรัตนะจะประเสริฐเลิศกว่าพระมหากรุณา ด้วยเหตุเพียงเท่าที่ให้พระมหาประชาบดีถวายคู่ผ้าสาฎกนี้ก็หาไม่ได้ ยะถามหาราชะ อันหนึ่งเล่าดูรานะบพิตรพระราชสมภาร อาตมาจะขอถามเหมือนว่าบิดามารดาป้อนข้าวอาบน้ำประคับประคองบุตรให้กินให้นอนให้ผ้าผ่อนท่อนสบายแก่บุตรเป็นต้น บุตรนั้นจะเรียกว่าประเสริฐกว่าบิดามารดาของตนเพราะเหตุบิดามารดาอุปถัมภ์บำรุงเพียงนั้นได้หรือประการใดนะบพิตรพระราชสมภารสมเด็จพระเจ้ามิลินจึงมีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ประกอบด้วยญาณปรีชา บิดามารดาประคับประคองบุตรของตน มีป้อนข้าวและอาบน้ำเป็นต้น ก็ด้วยความจำใจเพราะเหตุว่าบุตรเกิดมาแต่อก จะละทิ้งเสียไม่ได้ แต่ว่าบุตรนั้นมิได้ชื่อว่าดีกว่าบิดามารดาหรือบิดามารดาเคารพต่อบุตรด้วยการเลี้ยงดูรักษามีประมาณเท่านี้นะพระผู้เป็นเจ้าพระนาคเสนจึงถวายพระพรอุปไมยต่อไปเล่าว่า เอวะเมวะโขมหาราชะ ข้อความนั้นฉันใด ก็เหมือนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสให้พระมหาประชาบดีถวายคู่ผ้าสาฎกแก่สงฆ์ ก็เพื่อจะทรงอนุเคราะห์ให้เป็นไปในอนาคตการ จะได้ชื่อว่าสังฆรัตนะประเสริฐกว่าสมเด็จพระศาสดาจารย์ด้วยตรัสชนี้ก็หาไม่ได้ ยะถามหาราชะอันหนึ่งเล่า ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร อาตมาจะอุปมาให้ฟังอีก เหมือนอย่างว่ามีบุรุษคนใดคนหนึ่ง นำส่วยสาอากรมาถวายแก่พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ก็พระราชทานส่วยนั้นแก่ราชบุรุษคนใดคนหนึ่ง จะเป็นพลโยธาหรือปุโรหิตก็ตามที อปินุโขมหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร เมื่อพระมหากษัตริย์เจ้าพระราชทานสวยอากรให้เช่นนี้จะว่าบุรุษผู้รับพระราชทานนั้น ดีเลิศประเสริฐกว่าพระมหากษัตริย์หรือประการใดนะบพิตรพระราชสมภารราชาสมเด็จพระเจ้ามิลินจึงมีพระราชโองการดำรัสว่าณหิพันเตข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าพระนาคเสน สมเด็จพระมหากษัตริย์ พระราชทานสวยสาอากรแก่บุรุษคนใด ก็เพื่อจะยกย่องผู้นั้นให้ปรากฏ จะว่าประเสริฐกว่าพระมหากษัตริย์นั้นมิได้ณพระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนจึงอุปมาต่อไปเล่าว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารข้อความนี้อุปมาฉันใด ก็อุปไมยเหมือนสมเด็จพระผู้มีพระภาค ตรัสให้พระมหาประชาบดีบูชาสงฆ์ก็เหตุจะทรงยกย่องสงฆ์เหมือนพระมหากษัตริย์พระราชทานสวยฉะนั้น อปิจะมหาราชะ อันหนึ่งเล่าดูรานะบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระศาสดาจารย์ทรงพิจารณาเห็นว่า พระสงฆ์เป็นผู้ควรบูชาอยู่แล้วโดยปกติ พระตถาคตจักบูชาสงฆ์ด้วยของอันเป็นส่วนของพระตถาคตเองดังนี้ พระองค์จึงได้ตรัสให้พระมหาประชาบดีถวายผ้าคู่สาดกแก่สงฆ์ อีกประการหนึ่งดูรานะบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระบรมครูเจ้านี้ พระองค์มิได้พรรณนายกย่องพระองค์เอง ถ้าใครควรแก่บูชาพระองค์ก็ยกย่องผู้นั้น อันหนึ่งดูรานะบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระศาสดาผู้เป็นวิสุทธิเทพพยดาหาเทพพยดาอื่นเปรียบมิได้เมื่อพระองค์จะทรงยกย่องความปฏิบัติของภิกษุผู้สันโดษมักน้อยพระองค์ได้ทรงสรรเสริญไว้โดยธรรมทายาทปริยายอันมีในคัมภีร์ Matchima นิกายว่า อสุเยวะปุริโมภิกขุ พระภิกษุผู้อยู่ในเบื้องหน้าแห่งพระตถาคตองค์นู้น เป็นผู้ควรบูชาและควรสรรเสริญโดยยิ่งดังนี้ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระศาสดาจารย์เจ้าแห่งเรานั้น ประเสริฐโดยแท้หาผู้เสมอมิได้ในสัตวนิกาย ควรที่จะรับทักขิณาทานแห่งชนทั้งหลายหาผู้เสมอมิได้ อันนี้ก็สมด้วยเทวภาสิทธิ์ซึ่งมานวคามิกะเทวบุตรกล่าวไว้ในที่เฉพาะพระพักตร์สมเด็จพระมหากรุณาอันยกขึ้นร้อยกรองเป็นพระคาถาไว้ ในสังยุตตนิกายว่า วิปุโลราชะคหยานัง คิริเสโถปวุจติ เสโตหิมะวตาเสโถ อาทิโจอาคคามินังสมุทโธนทีนังเสโถ นักขัตตานันจะจันทิมาสะเทวกัสสะโลกัสสะพุทโธอโคติวุจติ อธิบายความในคาถานี้ว่า บรรดาเขาทั้งหลายที่มีในประเทศราชคฤห์นครนั้น เขาวิบุลบรรพตนั้น ปรากฏว่าประเสริฐกว่าถ้าจะว่าข้างฝ่ายเขาหิมพานต์เขาชื่อว่าไกรลาศนั้นประเสริฐกว่าเขาทั้งปวง อาทิโจ ส่วนพระอาทิตย์นั้นเล่า ก็ประเสริฐกว่าสรรพสิ่งทั้งหลายบรรดามีในอากาศเวหา สมุทโธอันว่ามหาสมุทรอันใหญ่กว้าง ก็ประเสริฐกว่าแม่น้ำทั้งหลาย จันทิมาบรรดาดาวทั้งหลายที่มีในอากาศ พระจันทรเทวราช ประเสริฐที่สุด พุทโธอันว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อัคโคก็ประเสริฐกว่าเทพพยดาและมนุษย์ทั้งหลายในสากลโลก หาบุคคลใดจะเปรียบเสมอมิได้ ตังโขปนะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร ถ้อยคำของมานวคามิกะเทพบุตร ภาสิทธิสรรเสริญเป็นคาถาไว้ชนี้ คาถานี้เป็นของมานวคามิกะเทพบุตรได้ร้อยกรองด้วยดี เป็นคาถาสุภาษิต จะได้เป็นทุภาษิตหาไม่ได้สมเด็จผู้มีพระภาคก็ทรงอนุมัติตาม อันหนึ่งพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร ก็ได้กล่าวไว้ว่า ความเลื่อมใสที่ปรากฏขึ้นในใจก็เป็นส่วนหนึ่ง ความที่ถึงสารณคมหรือกระทำอัญชลีนอบน้อมก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าการกระทำอัญชลีนอบน้อมแก่พระพุทธเจ้า ผู้กำจัดเสียแล้วซึ่งมารคือกิเลส สามารถจะยังบุคคลนั้นให้ข้ามพ้นจากสังสารวัฏได้ อันหนึ่งดูรานะบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระผู้มีพระภาคได้ตรัสเทศนาไว้ว่า ภิกขเวดูกระสงฆ์ทั้งหลายบุคคลจำพวกหนึ่งเกิดขึ้นในโลกนี้ ย่อมเกิดมาเพื่อจะให้เป็นประโยชน์และความสุขแก่มหาชนเป็นอันมากตลอดทั้งเทวดาและมนุษย์บุคคลจำพวกนั้น ได้แก่สมเด็จพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนี้ เพราะเหตุนั้น มหาบพิตรพระราชสมภาร จงเข้าพระทัยเถิดว่า สมเด็จพระพุทธเจ้านี้เลิศประเสริฐกว่าสังฆรัตนะเป็นแท้ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินได้ทรงฟังก็ทรงพระโสมนัส ตรัสรับคำของพระนาคเสนด้วยอาการยินดี จบโคตมีวัฏฐานปัญหาเป็นคำรบสามเท่านี้ มีเชิงอรรถ ปัญหานี้ไม่ทราบว่าอยู่ในวรรคไหน ปัญหาที่หนึ่งที่สองที่สี่และต่อไปก็ไม่ปรากฏ แต่บอกไว้ว่าปัญหาที่สาม ฉบับที่แปลลงในหนังสือธรรมจักษุ ยกไปไว้ในพวกเมนดกะปัญหา ต่อทวินังพุทธานังโลกานุปัชนะปัญหาที่8ในฉัตทวรรค แต่ฉบับที่พิมพ์ในสมุดเล่มนี้ คงไว้ตามฉบับภาษาบาลี จบเชิงอรรถ จบโคตมีวัฏฐานปัญหาที่สาม